เจ้าวีซ่านะครับ
เป็นลูกของ วอลันเทีย244ค่ะก็จะมีมาขึ้นมาใหม่คือเป็นของเราเองเราบิดเองนะคะคือเจ้ามาร์คนั่นเองนะคะ
ครับ
เจ้าของถ้วยรางวัล9 Grand Champion นะคะ ก็คายเป็นสีเทาโบ๊ท
ลูกเจ้ามาร์กนะครับ
เหมือนเขา เหมือนเจ้ามาร์คตอนเด็กค่ะ
อ่า
UN 800 ค่ะ ชื่ออเล็ก นี่เป็นลูกของเล814ค่ะแม่นะคะ
ครับ
พ่อ V8 206/8พ่อคือสโนนั่นเอง เจ้ามาร์คเป็นลูกตัวแรกเลยค่ะ แล้วก็ได้ลูกตัวเดียวเองค่ะก็ถึงลูกเลยเหมือนเจ้ามาร์คเลยค่ะ
ครับ
ไม่ดุไม่ดื้อนี่ค่ะ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เชื่องมากค่ะ น่ารัก
ไม่สนใจปั่นแมลงวันเลย พาผมไปชม พ่อพันธุ์หน่อยครับ
ค่ะ หาอาวุธ
<laughs> พ่อพันธุ์จากตัวแรกนี่ก็เจ้าวีซ่านะครับนี่ประจำกี่ปีแล้วครับที่นี่
ตอนนี้6 ปีกว่าค่ะ ตอนนี้
ถ้าเห็นตัวแดงๆก็มาจากเจ้านี่แหละ
ค่ะ ใช่ ตัวนี้เป็นลูกของ วอลันเทีย244ค่ะ
ครับ ตัวใหญ่มาก นะครับ
จ้า ครับ เอามาเขาเข้ามาตอนนั้น16 เดือนค่ะ ไปดูอ่ะเขา16 เดือนแต่พอจะตรวจโรคผ่านอะไรผ่านก็20
อ๋อ
กว่าเดือน
ครับ
มาก็ได้ใช้งานเลยค่ะ
อ๋อ
ตัวผู้แมลงจะเยอะ
ครับ
ค่ะ
ก็นี่เลยนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับเจ้าวีซ่า
ใช่ค่ะ สีแดงๆตัวเล็กๆอะค่ะ จะเป็นลูกเขาทั้งหมดเลย
ตัวเจ้าวีซ่านี่เขาจะเน้นเรื่อง กระดูกโครงสร้างเนาะ
กระดูกโครงสร้างใช่
นะครับ
กล้ามเนื้อลูกเขาจะมาหลังจาก16 เดือนไปแล้วถึงจะเริ่มมีกล้ามเนื้อยุยๆค่ะ
อ๋อครับ
ใช่
ตอนเด็กๆก็ยังไม่เห็นพัฒนาการของเขา
ใช่ ก็จะเห็นได้น้อยน้อยตัวค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งอย่างวีซ่า708ที่ไปอยู่กับเจ๊เตือนนะคะที่เอาไปทำน้ำเชื้อเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะตัวนั้นน่ะกล้ามเนื้อมาแต่เด็กเลย
ตัวแดงนี้
ตัวโน้นเป็นลูกของตัวนี้ค่ะนี่ให้ดูแม่ก่อนนี่ค่ะ
ตัวนี้แม่เขา
ใช่ที่เรากำลังจะไปดูนี่ก็คือแม่เขาเป็นวัวนำเข้านะคะ
นี่ แสดงว่า
ให้ลูก
ตัวนี้ที่เราจะไปดูก็คือเกิดที่นี่
ใช่ค่ะเกิดที่นี่ค่ะเป็นลูกของสโนว์แต่เกิดจากแม่ตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นวัวนำเข้า
เกิดจากแม่ HK814 ใช่ค่ะ
นี่คือแม่เขาครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยดูพี่พรกับวัวเนี่ยคนละไซส์เลยนะคุณ
<laughs>
ดูดิ
ค่ะ
หน้าอกกว้างๆเลย นี่คือแม่เขานะครับพ่อพันธุ์ตัวที่สองที่เราจะไปชมกัน
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ๆแบบนี้เลย ใหญ่ลึกด้วยนะ
ค่ะ
ได้ยาวด้วยนะครับได้สูงแข้งขา นี่คือแม่ของเขา ตัวนี้มาประจำที่ฟาร์มพี่กี่ปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็5 ปีแล้วค่ะ
เขามีลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
มาตั้งแต่เด็ก มีลูก3 ตัว ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็คือตัวนี้ กำลังตั้งท้องอยู่5 เดือน
ครับตัวผู้ตัวนั้นที่เราจะไปดูเนี่ย ตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับ
เป็นลูกตัวที่2ของเขาค่ะ
ตัวที่สองแล้วตัวแรกเขาอยู่ไหม
ลูกตัวแรกยังอยู่ค่ะอยู่ฝูงอยู่กับสโนว์ค่ะ
อ๋อ
ลูกตัวแรกตั้งท้อง4 เดือนค่ะ
ครับ
ท้องกับสโนว์
นี่นะครับไปดูพ่อพันธุ์ตัวที่สอง แต่เขาจะใหญ่เหมือนแม่เลยเนาะ
ใหญ่ค่ะ สูง
ตัวนี้เคยไปเข้าประกวดไหมครับตัวที่สองเนี่ย
เคยค่ะ
ได้รางวัลติดอะไรไหม
ได้ครับแชมป์ที่ไหนพรจำไม่ได้เนาะไปเยอะแล้วพี่พรเป็นคนความจำสั้น
<laughs> ประกวดหลายที่มาก
<laughs> แล้ว ใช่แล้วก็ได้อินเตอร์มีเดียแชมป์ค่ะได้
อ๋อ
จะเดินเลาะเลาะเลาะเริ่มหนุ่มแล้วค่ะ เริ่มหนุ่ม
ทับได้หรือยังอะตอนนั้น
ทับได้ค่ะ
ตัวนี้ตัวที่สองนี่ก็ไม่ได้ทำน้ำเชื้อใช่ไหมครับ
ทับ ไม่ได้ทำค่ะ
ก็ไว้ทับ
ค่ะ
แม่เจ้ามาก็อยู่นี่
อยู่นี่ค่ะแม่จะมาแล้วก็จะปลายมันจะปลายสปาย ช่วงเช้าก็จะเดินไปทางนู้นทางหลังนู้นนะคะ
ครับ
แล้วก็กินเดินกลับมา กินน้ำแล้วช่วงบ่ายก็ไปอีก
อ๋อ เห็นสาวๆแล้ว
<laughs>
นี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้ตัวที่สอง
UN 8800ค่ะชื่ออเล็ก
ครับอเล็ก
ค่ะอเล็ก
อเล็กก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดจากที่นี่เลย
ค่ะกำลังเริ่มจะให้เป็นพ่อพันธุ์
นะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของเล814ค่ะแม่นะคะพ่อ
ครับ
V8 206/8พ่อคือสโนว์นั่นเอง
พ่อก็อยู่ที่นี่แม่ก็อยู่ที่นี่แหละ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ความตุตะ ตัวจ้าความอ้วนเนาะแล้วก็กลมเขาดี
ค่ะ ลำตัวลึก
ครับ
ตะหนอกสวยตะหนอกใหญ่ตั้งตรง
นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับก็จะไว้คุมฝูงที่นี่
ค่ะ พี่พรก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้บินไปอเมริกาอีกหรือเปล่าก็เลย ตัวนี้มันโอเคค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เหมือนกับเป็นบีดเป็น UN เลย
อ๋อพ่อพันธุ์ความตั้งใจอยู่แล้ว
เป็นพ่อพันธุ์ของเราเองใช่ตั้งใจ
ว่าอยากมีพ่อพันธุ์ที่เป็นแบรนด์ UN เลย
ค่ะตั้งใจว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามีตัวผู้สวยๆออกมาพันธุกรรมดีๆเราก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ของเรา
ครับ
มันก็เป็นความภูมิใจเนาะ ได้ใบเพชร UN ทั้งสาย
ครับ
<laughs>
อ้วนๆแบบนี้เลยได้ตูดได้อะไรความลึกความหนา
ใช่ค่ะใช่
มาหมดเลย แล้วสโนว์ไปไหนแล้วพี่ตัวนี้
สโนว์อยู่ในแปลงหญ้านู่นนะคะ
พาไปดูได้ไหม
ค่ะ
อยากพาไปดูให้มันครบทุกตัวเลย
ไปได้ ได้ค่ะดูแมลงก่อน
นะครับ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาตกใจไป
ตกใจกัน
ค่ะ ไป ไป
นะครับ
เดี๋ยวแม่พ่นยาให้
หล่อนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
<laughs>
ว่าไงเรา
พี่พรก็ว่ามันหล่อ
เนาะ ตายแล้ว ก่อนจะไปดูเราดูเจ้าแม่เจ้ามาร์คดีกว่า
ได้
นี่คือ แม่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำประกวดได้แชมป์9สนามก็คือเจ้ามาร์คเนาะ
ใช่ ค่ะ ได้ถ้วยแกรนด์แชมป์เก้าแม่เจ้ามาร์คค่ะแม่ของเจ้ามาร์ค
นี่คือแม่ของเขา กะว่าจะทำคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ <laughs> นี่คือพอดีจังหวะพอดีแล้วก็บรรยากาศให้เลยนะครับ นี่คือแม่เจ้ามาร์คนะครับ ที่ได้แชมป์ประกวด9สมัย9สนาม
ลินดา
นะครับ เจ้ามาร์คเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับ
เจ้ามาร์คเป็นลูกตัวแรกเลยค่ะแล้วก็ได้ลูกตัวเดียวเองค่ะ
อ๋อตัวนี้คือแม่นำเข้า
นำเข้ามา5 ปีได้เจ้ามาร์คตัวเดียวค่ะ
อ๋อเป็นเพราะอะไรครับ
พี่พลเป็นคนเปิดเผยเนาะ <laughs> ก็คือมันแท้ง
<laughs> อ่า
ตัวแรก ลูกตัวแรกคือเจ้ามาร์ค
ครับ
พอมาท้องที่สองก็ห่างกัน12 เดือนปกติพอเดือนที่8นะคะเดือนที่8เนาะ หลุด ตายคลอดออกมาตายค่ะตายกลางคอก
อืม
เป็นตัวผู้แฝด
ตัวผู้ด้วยแฝดด้วย
แฝด แฝดแฝดผู้ผู้
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาเจ็บกีบอะค่ะกีบเขาเป็นโพรงอยู่ด้านในโดนอะไรทิ่มมาไม่รู้เขาสลัดลูกเขาออกตัวที่แฝดนะคะที่เป็นผู้ผู้
อ๋อ
ใช่แล้วก็มาตั้งท้องอีก
ครับ
ตั้งท้องอีกอ๋อ ท้องประมาณ เกือบใกล้คลอดนะคะนมลงแล้ว ก็ตายอีกค่ะตายอีกเป็นตัวเมีย
อืม
ตัวเมียค่ะมีอุบัติเหตุ น่าจะชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าออกมาก็ยัง
อืม
ไม่ได้เน่าไม่ได้อะไรนะคะเหมือนกับแท้งสดๆตัวเมียเสียดายมาก
ครับ
ร้องไห้เลยพี่พรค่ะอีกตัวหนึ่ง ครบเลยครบ9 เดือนเลยค่ะผสมตัวนั้น ออกมาพี่พรไปงานที่สุรินทร์ค่ะ
ครับ
คลอดระหว่างที่พี่พรนั่งรถ คลอดหมอทำคลอด มันคลอดผิดท่าค่ะ
อ๋อ
ตายออกมาช่วยไม่ทันออกมาปั๊มหัวใจก็ไม่ทัน
ครับ
ค่ะก็ตายอีก
สามท้องเลย
ใช่นี่แหละค่ะวาสนาพี่พรจะไม่ได้ลูก ก็อันนี้ก็เลย คุยกันว่าเพราะว่าช่วงนั้นอะตอนที่ทำคลอดตัวที่ตายล่าสุดนี้นะคะเขาบาดเจ็บเยอะ
ครับ
ค่ะระบบภายในเนาะเขาทำคลอดนานนะคะชั่วโมงกว่า
ครับ
ค่ะกว่าจะเอาลูกออกมาได้ ก็เลยตอนนี้รักษาค่ะรักษาอยู่ ยังไม่ได้ท้องใจว่า
ตอนนี้ท้องว่าง
จะเก็บไข่
อ๋อจะทำฝากตัวอ่อนไป
ค่ะ ค่ะว่าจะเก็บไว้ก่อน
ครับ
ถามว่าฝากไหมเดี๋ยวอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่าจะเก็บไว้ก่อน แล้วก็
ก็คือทรงเขาได้
ใช
เนื้อตัวเขาได้เขาถ่ายทอด
่ ค่ะ
พันธุกรรมสู่เจ้ามาร์กนี่
ค่ะ ค่ะ
เห็นผลงานแล้วก็คือ ได้แชมป์หลายสนามเลย
ใช่ อยากได้
นะครับนี่คือแม่ พันธุ์นะครับที่ ทำลูกออกมาได้แกนแชมป์9 สนามเลย
ใช่ ค่ะ9 สนาม
นะครับนี่นะครับ
แล้วก็มันเป็นพันธุกรรมที่น้ำนมดีมากค่ะเจ้ามาร์คตอนเป็นเด็กอ้วนมาก
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ดุไม่ดื้อค่ะถ่ายทอดถึงลูกเลยเหมือนเจ้ามาร์คเลยค่ะ
ครับ
ไม่ดุไม่ดื้อนี่ค่ะไม่ทำอะไรเลยอ่ะเชื่องมากค่ะน่ารักมากเนี่ย ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เป็นของ Heritage เนาะ
บัวไม่มีขุมไม่ได้ฝึกนะคะ
ของ Heritage นะครับ
ใช่
นี่คือเขาปล่อยแปลงหญ้าธรรมดาไม่ได้นี่แต่ว่าก็เชื่อง
ค่ะ ค่ะเชื่องเอง
ดูทุกคนอกกว้างมาก
<laughs> ค่ะกว้าง
ดูทุกคน อกเขาแล้วก็ความพิเศษแล้วก็จุดเด่นของเขานี่เป็นเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่อง
ค่ะใช่
หลังตรงดิกเลยนะครับทุกคนนี่คือด้านหน้านะครับมาดูด้านข้างนะครับดูด้านข้าง
เป็นกล่อง
นะครับนี่วัวนอกพันธุกรรมนอกนะครับ นี่ด้านข้างเขานะครับดู ข้างล่างเขายาวเลย แบบนี้แหละครับ แม่พันธุ์ที่พี่พรเก็บไว้นะครับอนาคต เดี๋ยวเข้าว่ากันที่หลังนะครับ
ค่ะ
มีให้เห็นแน่ๆครับอนาคต อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่3นะครับ ก็เจ้ามาร์กนะครับนี่คือแกรนด์แชมป์9สนามนะครับแล้วก็มีแม่ที่ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับตัวนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ พอเขาเป็นเอ็กซเรย์825/1นะคะเป็นน้ำเชื้อแยกเพศ แต่ว่าบังเอิญได้เพศผู้นะคะ แม่ก็ Heritage 44 ที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ค่ะ
ครับ ครับนี่คือเจ้ามาร์คแกรนด์แชมป์9สนาม
ใช่ ค่ะ
นะครับเนื้อตัวเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ ใช้คุมฝูงอยู่
ใช่ค่ะ
ผมเข้าไปได้ไหมพี่นี่
ได้ค่ะได้ไม่ทำ
สาวๆนี่นะครับ ตัวนี้เลยถ้าใครที่ไปสนามประกวดก็จะเห็นตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ไปประจำเลยนะครับเกือบทุกสนามในประเทศไทยเลย
ค่ะ
นะครับตัวนี้นอกจากเขาคุมฝูงแล้วเขามีน้ำเชื้อขายไหมตัวนี้
ไม่มีค่ะไม่มีไปทำได้มาแค่70หลอดพี่พรก็เก็บไว้เองทั้งหมดไม่ขายค่ะ
<laughs>
ได้มาน้อย
ครับ เนี่ยดูแข้งขาใหญ่ๆเลย แล้วก็ ช่วงยาวลำตัวช่วงลึกนะครับแล้วก็ ดูหน้าเขานี่ ดูหน้าเขา เขาเป็นวัวที่ควบคุมง่าย
ค่ะ
ใจดีขี้เล่น
ไม่ดุไม่ดื้อค่ะ
นะครับนี่คือนิสัยหลักๆเขาเหมือนแม่
ค่ะ
นะครับ นี่ดู หน้าตาเขาแบบนี้เลยนะครับ หลักๆคือไม่มีน้ำเชื้อใช้คุมฝูงที่ฟาร์มนะครับ ส่วนแค่อยากได้พันธุกรรมของเขาก็ต้องรอลูกของเขา อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ลูกค้าและ FC เจ้ามาร์คต้องขออภัยนะคะว่าพี่พรตอนแรกอาจจะคิดแบ่งน้ำเชื้อเจ้ามาร์คนะคะคิดว่าจะได้มาเยอะเนาะ รอกันเยอะมาก
ครับ
เรื่องน้ำเชื้อเจ้ามาร์คนะคะแต่พอดีมันได้มาแค่70จริงๆแต่ยอดจองมันเยอะมากพี่พรจะให้คนใดคนหนึ่งก็เดี๋ยวมีปัญหาตามมาทีหลังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรักพี่เสียดายน้องกันอีก
ค่ะก็เลยเก็บขออนุญาตเก็บไว้ก่อนค่ะ70โดสจริงๆแล้วอยู่กับพี่พรหมดนะคะ
ครับแล้วมีโอกาสจะไปรีดน้ำเชื้ออีกไหมครับตัวนี้
ไม่ได้ขาย วันข้างหน้าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะไปหรือไม่ไปแต่ณตอนเนี้ยการตัดสินใจคือไม่เอาไปอีกแล้วค่ะจนกว่าจะได้เห็นลูก
เห็นพันธุกรรมเขาก่อน
เห็นผลงานก่อนใช่ค่ะ
ตอนนี้ มีท้องบ้างหรือยังผลงานของเขา
เห็นมาแล้วเห็นมา คลอดออกมาแล้วตัวนึงเมื่อกี้นี่ลืมเนาะอยู่ฝูงสีขาวเมื่อกี้อยู่กับสโนว์เมื่อกี้นะคะ
ตัวเล็กๆป่ะครับ
ใช่ตัวเล็กๆค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่ในนี้ค่ะเพิ่งคลอด
เพิ่งคลอด
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเจ้ามาร์คนะครับอนาคตไม่แน่เดี๋ยวฟังข่าวจาก UN สนั่นฟาร์มแล้วกันนะครับอาจจะมีรีดไม่รีดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่พันธุกรรม
ค่ะ
ยังไงยังไงเขาก็ต้องออกจากที่นี่แหละนะครับพันธุกรรมของเขา
ใช่
แล้วก็ไปดูผลงานของเขาอยู่ตรงนู้นนะครับไปดูผลงานของเขา
ค่ะ ทางนี้ค่ะ
หวงตัวนะเรานะ
<laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะคะตั้งแต่อยู่กับสาวๆพี่พรไม่ค่อยได้เข้าเลย แต่มันก็ยังเหมือนเดิมนิสัยไม่ดุ ไม่ดุไม่ดื้อ
อ๋อ นะครับนี่คือผลงานเจ้ามาร์คนะครับ
ใช่ค่ะ ได้แค่2ตัวแค่นั้นค่ะในรุ่นนี้
อ๋อเขาเป็นโบ๊ทเนาะ
เป็นโบ๊ท
พอผสมกับ
ใช่
แม่ที่เทาโบ๊ท
สีเทาค่ะ
นะครับตัวนี้เทาโบ๊ทด้วยไหมครับ
ตัว เทาธรรมดาค่ะแม่เขาเป็นเทาธรรมดาแต่ลูกโบ๊ท
เทาธรรมดา นะครับก็จะออกสีแดงแบบนี้
ลูกโบ๊ท
อ๋อนะครับนี่คือ
ลูกเดี๋ยวก็คลายเป็นสีเทาโบ๊ท
ลูกเจ้ามาร์กนะครับ
เหมือนเขา เหมือนเจ้ามาร์กตอนเด็กค่ะ
นะครับเดี๋ยวอีกสัก5-6 เดือนเดี๋ยวก็
ค่ะ
พันธุกรรมเขาแสดงของมันเองเนาะ
ค่ะใช่ ลูกเจ้ามาร์ค
นะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์เจ้าสโนก็เป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาเนาะตัวนั้น
ค่ะ
เราไปดูพ่อพันธุ์เจ้าสโนกันนะครับ ที่นี่อากาศดีลมดีมาก ยุงน่าจะไม่มี
ช่วงนี้ไม่มีค่ะ ช่วงหน้าฝนก็จะมีอยู่ช่วงประมาณ1 เดือน
ครับ
ที่เราต้องพ่นยา ก็เลยไม่ติดมุ้ง
นี่ครับ ลูกเขาเด็กๆ
เนี่ยเป็นลูกสโนว์ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ววัวเลือดร้อยนี่เวลาเขาออกถ่าย เรียกว่าออกลูกออกมานะพี่เนาะ
ค่ะ
ตัวเขาจะไม่ใหญ่มากเขาจะเล็กๆแต่พันธุกรรมมันเขาจะแสดง5
ค่ะ
เดือน6 เดือนขึ้นไป
ใช่ คลอดครั้งแรกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะโตกว่านิดนึงตัวเมียก็จะเล็กๆค่ะ
ครับ นี่จะเป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับที่ให้เจ้าสโน
สโนว์
คุ้มฝูง
อ๋อนอนนั่นค่ะ
แอบอยู่ บรรดาเหล่าสาวๆเขาก็จะล้อม
สโนว์สโนว์ ลุกหน่อยเร็วโชว์หล่อหน่อยสิเร็วโอ้โอ้โอ้ลุกเร็ว เออ
ไม่สนใจปั่นแมลงวันเลย
<laughs> นอน
<laughs>
มาที่มาหาแม่หน่อยมาแล้วมานี่เร็ว
<laughs>
มา
ต้องให้บังคับ
มาเร็วมา มา มาแล้ว ดูเดิน เดินหน่อยที่ลูกมา แล้วเอา อันนี้วันนี้เสร็จเรา ทุกครั้งไม่ให้จับในแปลงหญ้า จะจีบสาว มาอีกหน่อย มาอีกหน่อยเร็ว เร็วเร็วสิ ไม่เอาไม่ดื้อเร็ว
โอเคครับ นี่คือเจ้าสโนว์พ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ ตัวที่4นะครับ
ค่ะ
ที่ใช้คุมฝูง ตัวนี้ก็คือนั่งเครื่องบินมา
ค่ะ
จากนอกเลย มาจาก V8 ใช่ไหมครับตัวนี้
ค่ะใช่ค่ะจากฟาร์ม V8 ค่ะ V8 นั้น
ปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับที่นำเข้ามาเนี่ย
นำเข้ามาก็6 ปีค่ะ
โอ
5 ปีก้ว่าๆค่ะใช่5 ปีกว่าๆเพราะสโน6 ปีกว่า
ก็มาใกล้ๆกับเจ้าวีซ่า
เกือบ7 ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
สโนมาทีหลังเพราะสโนตรวจโรคไม่ผ่านตรวจโรคไม่ผ่านหลายครั้ง
ครับ เจ้าสโนว์นี้เป็นลูกพ่อแม่เขาเป็นใครครับ
เอาพ่อเขาคือโนเบิลค่ะ458
ครับ
แม่ก็ V8 917ค่ะ
นะครับ V8 นี้ ได้ความเด่นเรื่องกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อตูด
ค่ะ
โครงสร้าง นะครับ นี่คือด้านหน้าของเขานะครับแล้ว สูงนี่ก็ใหญ่มากเลยนะพี่ ความสูงนี่ผมว่าน่าจะ160มีขึ้นเนี่ยนะครับ
<laughs>
แต่เขาจะได้กล้ามเนื้อตรงตูด
พี่พรชอบกล้ามเนื้อใช้กล้ามเนื้อด้านท้ายที่ลงลึกมากค่ะ
เนี่ย ครับ ข้างๆเนาะ
ค่ะใช่
ลงลึกมาก
ลงลึกมาก
ก็ลูกมีให้เห็นหลายตัวแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่เป็น พ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่4นะครับของ UN สนั่นฟาร์ม นี่ ก็ตัวนี้รักสุดแล้ว
รัก
<laughs>
รักตรงเหมือนเฮอริเทจเมื่อกี้นะคะรักตรงที่เขาไม่ดุไม่ดื้อเชื่องเชื่องมากค่ะเป็นพันธุกรรมที่
ครับ ก็ไม่
ปลื้ม
ได้ฝึกเนาะ
เลย ตัวนี้ฝึกมาค่ะตัวนี้ฝึกมาสโนฝึกมาสโนตอนพี่พรไปดูเขาอยู่โชบานค่ะอยู่ในโชบาน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะมิสเตอร์จิมเขาฝึก
ก็อยู่ในชุดโชบาน
ค่ะใช่ฝึก